โอเคสวัสดีครับเอาวันนี้เป็นวันที่วันสำคัญมาก ระหว่าง นาเอกับนาลิ เป็นวันนี้เป็นวันครบรอบ สิบเอ็ด ปีกับนาลีกับนาเอวที่วันนี้กำลังจะเดินออกจากห้องน้ำมาห้องน้ำก็สวยนะตีตีขอให้ตีตีบอกว่าวันเนี้ยวันสำคัญของนาเอมากที่จะจำว่าให้ตีตีฝากให้ตีตีไปดูว่า วันเนี้ยนาเอรักนาลีขนาดไหน ใส่ใจขนาดไหนแล้วก็ใส่ใจตีตีขนาดไหนนึกถึงตีตีมากเลยเพราะว่าตีตีอ่ะเป็นหลานที่นาเอรักมากเป็นรักที่รักมากแล้วมีนะนี่อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตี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 ดูด้วยเนี่ยเห็นป่ะ นาลีอ้วนสบายโอ้ยบรรยากาศ
ว่าใครอ้วน
เออนี่อุดมสมบูรณ์ในบ้านนาลี แล้วก็มีเพื่อนฝูงที่บ้านที่แฟดแปด มาสร้างสรรค์กันโอ้โหมี เยอะแยะเลยวันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะมีแนะนำตีตีนะก็จะมีนี่มีแม่ มีแม่นะเอนี่มีแม่นะเอแม่เออมีแม่นะเอแม่จิตแม่จิตดูนี่ด้วย นี่เป็นแม่นะเอ ก็จะมีการสร้างสรรค์กันนั้นมีแม่สีมีพี่แมว นี่ก็มีหลอน วันนี้เป็นวันสำคัญมากแล้วก็มีนาตีมนาตีมแปดแปด
วันที่โดนโซ่ตรวน
ทุกคนนี่มาสร้างสรรค์กันมีความสุขกันทั้งนั้นเลยขอให้
วันที่โดนโซ่ตรวนคล้องคอ
โทษโทษก็ ขอให้แม่ทั้งนาไอพี่แมวแล้วก็แม่ขอให้ให้พรให้พรเอหน่อยพูดพูดออกไปส่งให้หลานดูที่ไต้หวัน อาพูดส่งเสียงออกมาว่า อ่ะ ขอเชิญส่งเสียงนะ
ขอให้มีความสุขเนี่ยมันวันที่อะไรสิบเจ็ดเนาะ
อ่า อืมฮึ
ครบรอบวันแต่งงาน
อ่า
ขอให้เอยูริมีความสุข
อ่าฮะ
อะไรอีกวะแมว
แล้วก็นี่นี่พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มให้ให้ยังไงพี่อาร์มอ่ะพี่อาร์มตีตีเราดูดูอยู่ไต้หวันพี่อาร์มว่ายังไงมั่ง
พี่อาร์มกินแล้ว
ขออะไรเอ่ยขออะไร ขออ่ะขอขอพูดสักคำให้ตีตีดูไต้หวันขอ
เราเดือดแล้วพี่แมวพี่แมวเบาหน่อยเบาหน่อยเดือดแล้ว
ขอให้ไม่ยุอะไรขอให้ไม่ยุอะไร ขอให้ไม่ยุอะไร อาร์มพูดสักคำหนึ่งขอให้ไม่ยุอะไร ขอให้ไม่ยุอายุสั้นเหรอเอ้ยไม่ใช่เนี่ยขอให้ไม่ยุอายุยาว
ขอให้อายุยืนยาว
อายุยืนยาว
ร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ อ่าแข็งแรง
ได้ทีละช็อต
แล้วแม่ยุก็ขอให้ทำกับข้าวอร่อยอย่างนี้ตลอดไป
เอานอนให้พรหน่อยเร็ว
แล้วรอนขอขอพรรอนด้วยอ่ะ แล้ว
ก็
ข้อสุดท้าย
ก็ขอให้เพื่อน
อืม
และมิลิ
อืม
มีความรักที่ยืนยาว
เออ เออโอ้โห ตั้งใจพูดแล้วสะดุดบ้าง โอเคโอเคโอเคอ้วน